ไปแล้วนะครับฉีดพ่นแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้แน่นอนแน่นอน เขาปรับให้สารเคมีลงเยอะนะครับตอนนี้ ถัวเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ สี่ลิตรต่อหนึ่งไร่นะครับถัวเฉลี่ย ตอนนี้นะครับ ใช้ใช้สารเคมีนะครับ หนึ่งไร่ต่อสี่ลิตรนะครับ น้ำยาหมดนะครับ น้ำยาหมด น้ำยาหมดใช่ไหมครับผม เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยเหรอ อ๋อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเปลี่ยนทั้งสองเปลี่ยนทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ เพิ่มเติมน้ำยาด้วยนะครับเติมน้ำยาด้วย ลงไปแบตเตอรี่ก้อนใหม่ก้อนเก่าไปชาร์จใหม่นะครับ ก้อนเก่าไปชาร์จใหม่นะครับ แล้วก็เติมสารเคมีนะครับลงไปใหม่นะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนึงครับต้องพิถีพิถันในการ ต้องพิถีพิถันในการเติมแล้วก็ ฉีดนะครับ สี่ไร่ก็จะเสร็จแล้วนะครับสี่ไร่ แป๊บเดียวไม่ถึง สิบนาทีไม่ถึงสิบนาที ประมาณห้านาที เติมน้ำยาลงไปนะครับ ทำการบินใหม่อยู่แล้ว อยู่ระยะห่างสี่ถึงห้าเมตรนะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับ นั่นนะก็ควรมาดูด้วย
โอ้มันยังกันอยู่
เป็นไงครับชอบไหมครับ
บุ้งมันยังกินเริ่มโตมันเนี่ย
กินกินต้องเดินดูครับเต็มเลยครับ มันเดินมันดูด้วยสายตานี่ไม่รู้ วิ่งนี้ไม่ค่อยเยอะแต่วิ่งในน่ะเยอะ เพราะวิ่งในผมฉีดไปแล้วไหนไหนเขาก็มาก็ต้องฉีด อันนี้ผมฉีดไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีทางในเนี่ยเต็มเลย เข้าใจไหม ยี่สิบสี่ไร่นะครับปฏิบัติการต่อนะครับ ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม มาดูผลงานนะครับคนไหนสนจิตสนใจนะครับติดต่อได้นะครับกัปตันโต้งนะครับ โดรนไทยนะครับกัปตัน นะครับ ที่ทีมงาน โต้งนะครับกัปตันโต้งนะครับ โต้งเป็ดย่างนะฮะ จับก่อนครับจับแปลงก่อนว่า จับขอบแปลงนะครับตีตารางนะครับในการบินนะครับ พอตีตารางจับตาราง ของแปลงได้เสร็จก็จะทำการฉีดพ่นต่อไปนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับอันตราย ฮะ ตรงนี้ก็ได้ปะ แล้วแต่ละตรงนี้กว้างกว่า
ได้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 
ลงนี้ก็ได้ เปลี่ยนแบตใส่น้ำครับ ใส่ตัวยานะครับเปลี่ยนแบต พลาดสายตาไม่ได้นะครับในการควบคุมนะครับ ผิดพลาดไม่ได้นะครับอันตราย ทั้งตัวเครื่องและคนข้างๆด้วยนะครับ ต้องอยู่ ห่างไม่เกินสี่ อย่างต่ำนะครับ สี่ถึงห้า เมตรนะครับจากตัวเครื่อง มีกล้องติดด้วยนะครับ มันก็จะเห็นในการบินก็จะเห็นว่า ถึงไหนเห็นต้นอะไรอะไรไงนะครับมีกล้องติด กระโดนด้วยนะครับ มีใบอนุญาตการบินด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อืม ใบอนุญาตด้วยนะครับ ต้องต่อเป็นปีปีละหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบินต่อนะครับฉีดพ่นนะครับสารเคมี
Publish test succeeded. Share ground succeeded.
พี่เฟิร์สเปลี่ยนแบตแล้วใช่ไหมครับ
หลายอย่างนะโปรแกรมหัวมัน
ครับ
<laughs> มันแพงตัวนี้เหรอเนี่ยโปรแกรม แพงตังรีโมทแล้วก็
Add sending waypoint.
ทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะลืมมาจากมันมันนะพี่
อืม กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ เตรียมพร้อม ไป พร้อมขึ้นนะครับ ฉีดพ่นแล้วสารเคมีนะครับ ยาฆ่าหนอน แบตเตอรี่สองก้อน
คู่นะครับ
หมดแล้ว น้ำยาหมด เป็นอันการเสร็จสิ้นนะครับยี่สิบสี่ไร่เสร็จแล้วนะครับ ลงจอดนะครับลงจอด เสร็จภารกิจนะครับเจ้าหนึ่งนะครับ
น้ามันบอกว่าบ่มีน้ำเลยบ่ฉีดด้วย
ภารกิจเสร็จเจ้าหนึ่งนะครับ <laughs>
ก็เลยบ่ฉีดไป ยาทายานี่นะวันนี้บ่มีน้ำว่าซั่นยานเขา
อันนี้พอไหมน้ำมันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียวเอง ไว้จะปั่นให้คนแก่ แกจะขีดอยู่ข้างบนนะ ประมาณสี่ไร่ลองไปจับดู
มีร้านค้าไหมครับ
ใช่ปะ
มีร้านขายน้ำมันไหม
นู่นแล้วบ้านนู่นแล้วบ้านตกแจ้งอย่างเดียว ถ้าเป็นน้ำมันนะ ใช่หลายไหม
ก็
ปั่นแป๊บมันก็ไม่เยอะหรอกมั้ง ใช่สองบินสองสามทีก็เสร็จแล้วมั้ง
ประมาณนี้แหละ
เออสองสามที สองสามรอบก็เสร็จแล้ว
ค่าหญ้านะครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ข้าวโพด
อ๋อ
ชาร์จแบตเตอรี่ได้สองระบบนะครับ ใช้เครื่องยนต์แล้วก็ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะ เอ ซี กระแส เอ ซี แปลงเป็น ดี ซี ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์กระแสตรงชาร์จตรงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการชาร์จแบตเตอรี่
สองสิบแปดปี เจ็ดสิบเก้า
อันนี้จะอัดอัดกระแสได้เนาะอัดกระแส
ครับ ได้ครับผม
เต็มเร็ว
อ่ะโอ้พากันกินน้ำ อ่ะมีน้ำ
กินน้ำกินนะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ได้เก็บไปนั่นไหมนะคาราบาวคาราบาวได้เก็บมัน
มีมาอยู่ครับ เก็บมาอยู่ครับขอบขอบคุณมากครับพี่
อืม
มือไม้มือไม้ หารับจ้าง ได้กี่เจ้าแล้วเนี่ยพอสิบเจ้ายัง
ก็ได้ประมาณสัก
<laughs>
เกือบยี่สิบแล้ว
เกือบยี่สิบโอ้ฟันเงินหลายบาทแล้ว
ชาวบ้านก็ทำ สิบสิบกว่าไร่สิบกว่าไร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อสิบกว่าไร่
ไม่ได้แถวโน่น
เดี๋ยวจะแนะนำให้หรอก มีเบอร์เรามีไลน์กันแล้ว
นี่เอาน้ำไปเทใส่หนุ่มมันมีน้ำกินน้ำ
มีครับ
อ๋อ
ชาร์จอย่างนี้จะเร็วกว่าเครื่องยนต์สามารถปรับ กระแสไฟอัดกระแสไฟได้เร็วเร็วกว่าใช่ไหม อันนี้ตัวแปลงแปลงกระแส
อืม
ว่ากันไปนะครับ เครื่องมือทำมาหากิน
แต่แบตมันชาร์จไปต่อเนื่องต่อเนื่องหลายลูก
แต่ผมก็อยากทำคือกันแหละแบบนี้อยาก
โอ้ยซื้อเครื่องชาร์จไป
ทำเป็นอาชีพ
หม้อแปลงผม
เพราะว่ามันแหล่งมันในแถวเนี้ยมีแต่คนทำไร่ทำสวน
ลูก
ใช่ครับผม
มี
ละกี่บาท
ชาว
นาด้วย
เนี่ย
นามี
เป็นลูก
ข้าวโพดอ้อย
อืม
ลูกลูกกี่บาทเนี่ย
มันครบหมดเลย แบตแพงครับแบตลูกลูกละประมาณเก้าพันห้า
โอ้
เนี่ย
คู่หนึ่งอะครับคู่
โอ้พูด
นะชุดเนี่ยครับ
ไอ้อันนี้ก็อันนี้หรือว่าไงหรือว่าเฉพาะอันนี้
อันนี้อย่างเดียวครับ
เนี่ย
อืมแบตเตอรี่อย่างเดียวก้อนก้อนเดียวเนี่ย
เก้าพัน
ครับ
เก้าพันห้า
เอ่อ
บางค่ายหมื่นสอง
ครับ
มันแล้วแต่เกียรติใช่ไหมหรือว่าแบตเตอรี่
มันแล้วแต่ของยี่ห้อที่ใช้
คุณภาพแล้วแต่นี่ไหมแล้วแต่ยี่ห้อไหม
ถ้าถ้า ครับถ้าของ ดี เจ ไอ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเห็นเขาเขาลง YouTube เขาว่าหมื่นสองลูกหนึ่ง
ดอนี่ไทยกับตันเป็นบริษัทใช่ดอนี่ไหม
โดรนไทย
โดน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 นี่อะไร
โดนเด็ อ๋อนี่เป็นโดนนี่เขาว่าโดนโดนไทยกับตัน
โดนไทยกัปตัน
อ๋อ
แบรนด์เขาน่ะนะยี่ห้อเขาน่ะนะ
แบรนด์เขาอ่ะ โดน เฮลิคอปเตอร์หน่อยต้องคนเฒ่าบ่
เขาขายดีไหมเขาขายดีไหมค่ายนี่
คนเฒ่าบ่รู้หรอกว่าเขาว่าโดน
ก็
ยอดขายดี
ขายดีอยู่นะครับ
ดีคนใช้เยอะเนาะ
ใช่ครับผมก็มาเรื่อยๆครับผม
อืม
มันหนึ่ง
ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวท่านท่าน
จะยากจะลำบากไหมเนี่ยถ้าไม่ขีดแต่ข้าวเนี่ย
ครับ
ประมาณห้าไร่
ห้าไร่ก็ไม่น่าจะหนัก
แต่สบายเลยนะไม่มีต้นมุงต้นไม้เลยนะ
อ๋อได้ครับผม
อัดไปเลย
วิ่งนาดิวิ่งนากันโล่งอยู่แล้ว
ว่าวิ่งนาเนี่ยโล่งเลยล่ะโล่งโจ้งเลยแหละ
ทุ่งนานั่นโล่งอยู่แล้ว
ทำ ไม่มีต้นไม้ก็แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ไม่มีอุปสรรค
ขี่รถรถเล่นหลายแถวนั้นเคยได้เห็น
อืม ไปเห็นปั๊บก็เนาะ
เขาจะ
จากไหนเนี่ยอะไรยังไงอ่ะเขาก็ต้องมาดูอยู่แล้วแหละ
ครับ
ดูมาถาม เผื่อได้ต่อยอด เขาจะดึงไปฉีดให้
ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
อืม
ทั้งวัน
ครับ
วันนี้ก็ต้องใช้รถอันอัน ปิดนะ
แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่น
ไม่รู้แล้ว นั่นดอก
ระบบการทำงานมีคนควบคุม control นะครับ แล้วก็จะมีคน ดูเครื่องนะครับ ใส่ น้ำยาแล้วก็เช็คแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ น้ำพร้อมแบตเตอรี่พร้อมนะครับ เตรียมบินนะครับ กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อินเทอร์เน็ตต่อสัญญาณ จี พี เอส นะ
เปอร์เซ็นต์
สัมผัสใกล้ๆแล้วครับลมแรงครับลมแรงขึ้นแล้วครับโดรนขึ้นแล้ว อีกแปลงหนึ่งครับแปลงหนึ่งประมาณสี่ไร่นะครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คดู จี พี เอส ดูว่ากี่ไร่นะครับ จะตรงตามที่บอกไหมนะครับ คือสี่ไร่ สร้างตารางนะครับ เอาฉีดฉีดเทียนี้แล้วเนาะแม่ ตอนนี้ก็งามพอแห้งแล้ว ฮะ ขนาดนี้ก็สวยพอแห้งแล้วฉีดอีกเทียที่สามนี่คัก นี่นี่ไล่ทางน้ำได้เลยทางนี้ ไล่ทางน้ำ ว่าเขาทำทำไรดินอน มันก็ทู่นี่
เจาะ
ฉีด
ปัก
สองเทียแล้วเนี่ยเทียที่สามอันนี้ไม่ค่อยนี้หรอกแปลงเนี่ยผมฉีดละเอียดฉีดมือที่หลัง ฉีดรถพร้อม ต้องเอารถฉีด
เนี่ยของเพิ่น ของลุงนนท์น่ะเพิ่นบ่ได้มาขี่จากเทีย
ครับ
คอยผ่านไปผ่านมาโอ้ยมองไปสิขาวเต็มให้เลย
อืม ถ้าข่าวทำเป็นนะถ้าสังเกตบ้างดีๆเด้อ
<laughs> แหม
ถ้าไป่ย่างเบิ้งยังคักเบิ้งไว้เลย ตัดวงจรบ่เจริญเติบโต
มันกินคักขนาดฮะเนี่ยเนาะ
ครับ ตัดวงจรบ่เจริญเติบโต ต้นใดบ่มีหนอนเนี่ยเบิ่งเบียงซัดเอาซัดเอาเนี่ยแล้วช่วงนี้ช่วงฝนพร้อม ถ้าบ่ฉีดอ่ะมันเร็วเจริญเติบโตเร็ว
อืม
อันอันสูงก็สูงอันเตี้ยก็เตี้ยไปเนี่ยงามกันพร้อม มันก็ต้องเฝ้าฉีด
ยานอนเจ้าใช่ตัวใด
หืม
ใช่
ผมใส่เป็นน้ำครับผมบ่ใส่เป็นเม็ดเพราะว่ามันดื้อยาแล้ว
จ้ะ อืมอืมอืม
ผมใส่เป็นอีมาน้ำเป็นเกียร์ไต
บ่แม่นเป็นเม็ด
แล้วก็ใส่ตัวดูดซึม กินใบตายพร้อมไปเลยนะ
อืม
ปลาเหลืองอ่ะ อันนั้นขวดละห้าร้อยสี่สิบเครื่องลิตร ห้าร้อยสี่สิบแพงเนี่ยอยู่ได้สิบห้ามื้อ อยู่ในใบนั่นแหละพอฉีดไปปั๊บมันจะซึม
ซึมอยู่กับใบ
อยู่กับใบอยู่ใต้ใบอยู่ในใบ
พอนอน กินตายบ่
ออกมาบินตาย
อืม
ถ้า
ถึงมันบ่ถึกได้ก็ตายคือเก่าเด้อน่ะสมมุติมันมันอยู่ทางไหนนั่นบ่พอกลางคืนแล้วมันนี่ออกมากิน
อี อ่า ตาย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 เบิดเลย
ตาย เพราะว่ามันไปถึกหมู่ที่ยาเขาเกาะอยู่
ผมลืมผมผมไม่ได้ใส่ไงสองที่แล้วนะสองเที่ยวนะ
เออ
ใส่แต่ตัวคุ้มไข่มันบ่ ตัวนี้ก็ซ้ำกับคุ้มไข่ได้เพราะในตัวห้าร้อยสี่สิบนี่นะฝาเหลืองเนี่ยตัวดูดซึมเนี่ย แล้วก็ใส่อีอีมาลงไปอีกอีมาคือถือตัวตาย ไอ้ตัวฝาเหลืองนี่คือถือตัวตายพร้อมแล้วก็ดูดซึมมาออกมากินใบตายอีก
ถึงบ่ถึกตัวออกมากินตอนแรกออกมากินก็ตายตาม
ตายอีกครับเพิ่มประสิทธิภาพให้มันเลยบัดนี้ ใส่แบบละลายน้ำได้ได้ดีกว่าเม็ดอีก พวกเม็ดเนี่ยช่วยละลายเบิดบัดนี้ แถมบ่ได้ค้นเนี่ยมันได้นอนก้น ผมก็เลยตัดสินใจเลยเปลี่ยนยาตัวใหม่ ถ้ามันดีก็อีซื้อต่อไปแล้วก็ใส่ตัวนี้แหละบัดนี้ บ่ใส่ตัวอื่น เขาก็ขายดีแล้วแหละตัวนี้ผมเห็นขายในอินเทอร์เน็ตอะมีแต่ตัวนี้นะฝาเหลือง เครื่องลิตรห้าร้อยสี่สิบ
อืม
ละลายละลายน้ำมันเป็นน้ำเนาะ ดีก็เป็นเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังบินแล้วกำลังบินแล้ว
แล้วอันนั้นบ่ต้องปิดฝา มองเขาเติมนั่นบ่ต้องปิดอ่ะ
ฮะ
มองเขาแต่กูลืม
ปิดตัว แต่เห็นเจ้านี่แหละเพิ่นปล่อยลงหลาย
อืมอืมอืม
เจ้าอื่นเนี่ยไม่ค่อยลงเลยเป็นปล่อยหน่อยปล่อยน้ำลงหน่อย
ปล่อยไหนหลายมันก็บ่ค่อยได้ผลของเขา
แม่น
ปล่อยหลายฮอร์โมนก็ถึกใบดีก็งาม
อืมประสิทธิภาพในการโดนโดนใบน่ะหลาย
อืม
ได้เบิด เพราะว่าเขาตั้งโปรแกรมไว้แล้วนะ ตั้งโปรแกรมครอบแล้วฮะเขาก็ น้ำยาเบิดบางใดครับมันก็มาใส่ไม้กลับไปมองเก้าอีกเถอะนะ
อืมอืม
มันจะไล่จะไล่เป็นแนว
หมายถึงว่า
ตารางเขาตั้งแต่
เบิดอยู่ไสก็รู้คือเก่า
ครับเขาตั้งโปรแกรมเป็นตารางตารางแล้วไล่เป็นอัตโนมัติ
อืม อืมเข้าท่าตรงนี้
มันบ่พลาด
บ่เห็นมีผู้ใดใส่นะอยู่บ้านเนี่ย
คือลงแบบต่อเนื่องเลยบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มีบ่เห็นมีจักเจ้า
แถวบ้านอย่างเพิ่นอยู่บ้านใดก็เนี่ยเพิ่นอยู่ทางไอ้หนองสโหนบ้านไหน
หลายหมู่บ้าน โอ้ทางไหน
ทางหนองสโหนฟังพุ่นน่ะ นี่หมู่บ้านเดียวสี่สี่เครื่องพุ่นน่ะ
อืม ตัวนี้แหละมันดี
สี่เครื่องสองแสนแปดเนาะ หกหกใบพัดเลย
อืม
สิบหกลิตรเลย
แล้วอันเคียงอันนั้นเคียงอย่างทั้งหมด อันนั้นเคียงเกี่ยวกับอันนี้บ่
เครื่องเอ
คือยั่งปั่นไฟ
อกำเนิดไฟฟ้า
อ๋อ
ปั่นไฟชาร์จไฟ ชาร์จก้อนแบตเตอรี่
ครับพอ
เขาให้ชุดนึงชุดทั้งชุดเลย
ทั้งเบิดน่ะจ้ะอ๋อ
มีถังมีถึงมีให้เบิด
ยังว่าเอาคือมีเครื่องปั่นฟืนปั่นไฟอย่างดี
เออหกใบพัด บรรจุน้ำได้สิบหกลิตรมันจะมีสิบลิตรสิบหกลิตรแล้วก็สิบแปดนี่อย่างประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วก็มียี่สิบ แห่งหลายลิตรแห่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มี
อืมอืม
maintenance มีค่าบำรุงรักษา พร้อมถ้าไป
แถวเฮาบ่เห็นบ่มี
อืมค่าบำรุงรักษาเขาประกันหนึ่งปี
แถวพุ่นน่ะแถว ตำบลเสมานี่บ่บ่เห็นนะ
ประกันหนึ่งปีได้นะตกแตกมาเขาก็รับผิดชอบเนี่ยเที่ยวเดียวเด้เขารับผิดชอบเที่ยวเดียว ถ้าคุณบังคับไม่ได้งวดที่สองก็คือต้องซ่อมเองนั่นเอง
จะไปไล่มาจากฝั่งโน้นนะ
ครับผม เบิ้งประสิทธิภาพมัน เห็นว่าล้มอ่ะมันจะขี้ใบเห็นปะ
โอ้ลมอย่างแรงเลย
ล้มมันจะขี้ใบใบเปิดปะ มันก็ฉีดลงไป ยอดก็อ้าก็ฉีดลงไปได้
พอดีแล้วว่าติ
ถ้าจะฉีดจะเปลี่ยนมันไม่มีทางลงได้เต็มที่ไงเพราะว่าใบมาเปิด แรงล้มทำให้ใบเปิดแล้วก็ แล้วก็ทำให้ทรงทรงน้ำยาลงไป มันจะทรงอ่ะแรงอัดล้มทรงน้ำยาลงไป
โอ้สามารถรู้ได้เลยว่าไปฮอดคะแนนอยู่ไส
ในใบ ครับ
อืม
เบิดเบิดบางใดแบตเตอรี่เบิดหรือว่าน้ำยาเบิดมันที่กลับมาแล้วมากไว้ มันที่มันที่จดจำ
เออถ้าซั่น
จดจำว่าฉีดทอดใส่แล้ว พอมาใส่น้ำน้ำยาปุ๊บกลับไปไหมมันก็ไปตรงจุดเลย
กลับมาแล้ว
เริ่มจุดจุดที่เบิดเบิดน้ำยา
โอ้ยพอปัดส่งยาให้เขายอดแล้วไปแรงล้มจากใบพัดอ่ะเออ
เห็นบ่นะเห็นบ่เห็นบ่ มันหลงไหลได้นะย่างดีเลยนะ
พุ่นน่ะเบิ่งไปหยัง
แต่เขาต้องใส่ปุ๋ยพร้อมเอาปุ๋ยใส่พร้อม
ทางฮอร์โมนน่ะ
เป็นผลพลอยได้อะไรปะ
อืมแม่นๆฮอร์โมน
ปุ๋ยน้ำนะนั่นนะ คือสายฝนลงนั่นแหละ ลงยอดนะ แต่ตอนเช้าจะดีนะตอนเช้าจะดี นี่มันมีลมหน่อยๆ
โอ้ยลมซั่นนี่บ่บ่น่ามีปัญหา
อืม อ่าเตรียมตัวพร้อม เทคเอาท์
ยังไม่ตกตรงก็รู้สึก
รถมาแล้วเด้อไอ้นาย
ก็เห็นใบพัดด้วย <laughs>
เปลี่ยน โอ้ลม เย็นดีเย็นดี ไปแล้วไปแล้ว รอบสุดท้ายของแปลงนี้นะครับ